พี่น้อง อากาศมื้อนี้คือเป็นมืดครึ้มมืดครึ้มจั่งใดบ่ฮู้ดอกว่า ฝนสิตกหรือจั่งใดบ่ฮู้ สิพามาเบิ่งสวนผักอีกครับพี่น้อง โดนแล้วที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ พริกหยวกครับ พู้น อันนี้มะเขือ พริกหยวกออกลูกหมดแล้ว พู้นมะเขือเทศ ขายจนว่า ต้นมันสิตายหมดแล้วล่ะ แม่นมะเขือบ่พี่น้อง มะเขือเทศ สุกแบบ สุกหมดทุกแปลงแล้วครับ พูดพูดพูด สุกหมดทุกแปลงแล้ว หลายแฮง เห็นบ่พี่น้อง อันนี้มะละครับนี่ เบิ่งแหน่ เพีย อืม กินบ่ฮู้สิกินจั่งใดแล้วล่ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งโดนแล้วครับ ปวดหู เบิ่งแหน่ นี่ กินบ่ทัน ผักชีฝรั่งครับ พู้น พริกหยวก ออกหมดแล้ว ไฟตูครับพี่น้อง อากาศเป็นครึมๆจังไดบ่ฮู้เลยบ่ได้รดน้ำดอกมื้อนี้ คิดว่าฝนสิตก ผักสลัดครับ อันนี้ขึ้นช่ายครับพี่น้อง นี่ ขึ้นช่ายเฮาก็ปลูกเด้ เห็นบ่ งามอยู่ พอได้กินอยู่นี่ เอาไว้เอาเมล็ดมันว่าซั่น ไปซื้อ เมล็ดเขาเจ้ามาปลูก งอกยากยาก ซื้อมาสามถุงสี่ถุงเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บบ่เห็นออกจากต้น ถั่วเฮาเริ่มปลูกอีกเทื่อนึงแล้ว นี่ เห็นปะ ปลูกอีกเทื่อนึงแล้ว เทื่อแรก หมดเลยล่ะครับ นี่แตงเฮารอบสองเลยนี่เด้ รอบสอง รอบแรกหมด เห็นบ่พี่น้อง งามแฮง มีแต่ลูกใหญ่ๆ พี่ เห็นบ่ ลูกใหญ่ๆงามๆครับ ลูกนี้แห้งใหญ่ครับพี่น้อง ตรงนี้ กำแบบ อันนี้คือถั่วรอบแรกครับนี่ เหลือแต่ซาก ก็พอได้กินอยู่ มันยังมีหมากมีอย่างอยู่นี่ ตรงนี้ความสูงของมันพี่ ขึ้นมาไป สิตายหมดแล้วบักเขือนี่ ปลูกรอบปลูกรอบแรกครับนี่ เริ่มปลูกผักชีอีกว่าซั่น ครึ่งหนึ่งเนี่ยผักชีครึ่งหนึ่งเป็นผักสลัด บ่เห็นจักต้นเลยผักสลัดเบิ่งเนี่ย ผักชียังออกอยู่เด้อพี่น้องนี่ อันนี้ผักชีครับ นี่มันออกอยู่ แต่ผักสลัดอันนี้ ผมมีจักต้นมึงนะมีแต่หญ้าเด้นี่ อันนี้ผักชีรอบแรกครับ พอได้กินอยู่ ตรงมะเขือเทศสุกนะ เต็มต้นจักเสียวไปเฮ็ดหยัง กินจนบ่ฮู้ว่าสิกินจั่งใดแล้ว อันนี้พริกครับ เห็นบ่งามแห้งเด้พริกพี่น้อง เบิ่งเนี่ย บ่มียาครับบ่ได้ใส่ยา เต็มต้นเลย พริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูมีหมดนี่ อันนี้พริกขี้หนู เบิ่งนะ เต็มเลยเบิ่ง มันเริ่มสุกแล้วล่ะครับ มึงต้นนี้นะ ลูกมันเต็มเลย พี่ อันนี้ผักบุ้ง สะระแหน่ครับนี่ เฮาไปซื้อของเขาเจ้ามาแล้วเฮาก็ มันเหลือแต่อันนั้นมันเนาะเฮาก็เลยมาเสียบเสียบเสียบ เสียบแล้วมันก็ออกบัดนี้นะงามแฮง พุ่นผักบุ้งพี่น้อง มันผักบุ้งบ่งามแฮงเด้นี่เนี่ย อันนี้ผักสลัด สามถุงสี่ถุงแล้ว มันบ่ออกก็เลยท้อแล้วบ่ บ่ซื้อมาปลูกอีกแล้วครับ อันนี้เราไว้เอาเมล็ดมันว่าซั่นผักสลัด พี่น้องสิพามาเบิ่งแตงไทยอีกครับ มันออกอีก พู้น พี่ เต็มเลยนะ เห็นบ่ อืม คิดว่าเครือมันสิตายตอนแรกนะ แล้วฝนมา ฝนตกลงมาแห้งๆสามสี่มื้อครับ ฟื้นขึ้นมาออกดอกออกหยัง เต็ม อันนี้ก็มีลูกนี่แหละ พอได้กินอยู่ อืม หลายอยู่รอบนี้ก็หลายอยู่พี่น้อง รอบแรกนี่ว้าย เน่าถิ่มคาต้นครับ กินบ่ทัน แจกจ่ายไปหมดไปทั่วแล้ว ยังกินบ่ทันอยู่ โอเคครับพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งสวนผัก โอเคครับ ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับ เจอกันคลิปหน้า ขอให้ความสุขจงมีแก่ท่านครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ